กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของ แพทช์โน้ต อัปเดตในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้นะครับนะต้องบอกเลยว่ามี patch note ครับผมกิจกรรมรอบนี้มาจัดเต็มอีกแล้วครับนะดังนั้นคลิปนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะก็มาดูกันเลยนะครับ โดยอย่างแรกครับเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของการปิดปรับปรุงนะครับผมนะวันที่ 13 นี้ครับผมนะเรียกว่าปิดโหดมากครับนะปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 นาฬิกานะครับผมนะถึงเวลา 17 นาฬิกาครับเรียกว่าปิด1ทีนี่คืองานนี้เปิดมานี่คือสบายเลยครับนะได้เพชรไปเรียบร้อยครับผม 960 เม็ดนะครับนะเรียกว่ายิ้มแป้นกันเลยทีเดียวครับแต่ดังนั้นพรุ่งนี้ตอนเช้าก็แนะนำนะครับผมนะใครจะรีบเคลียร์พลังงานก็รีบเคลียร์เลยนะครับนะเพราะว่าพวกเราคงจะต้องปิดปรับปรุงกันยาวนะครับผมนะและถ้าเกิดมีเลื่อนด้วยยิ่ง perfect เลยนะครับนะ เรียกว่า 960 เม็ดนี่คือตีพุ่งรอชิวๆสบายๆเลยครับต่อไปครับผมในส่วนของอัปเดตครับนะปิดยาวขนาดนี้อัปเดตอะไรกันบ้างครับผมอย่างแรกเลยครับผมก็มีในส่วนของตู้กาชานะครับผมนะเข้ามาใหม่ครับผมมีทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันครับผมนะก็มีตัวละครทั่วไปครับผมก็คือซาสึกิกับจิอากินะครับผมแล้วก็ตู้เลพิเศษครับผมตู้ของมาโคโตะและก็อาโกะชุดเดรสนะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของกิจกรรมบทเพลงนะครับผมนะเด็กสาวยามค่ำคืนนะครับผมก็มาแล้วครับผมในส่วนของกิจกรรมของน้องฮีนะของเราครับนะและเช่นเดียวกันวันที่ 14 ถึงวันที่ 10 ครับผมความโกรธของเซตนะครับผมนะเกาะแดงมาเรียบร้อยครับแล้วก็ 20 ถึง 27 ครับผมฮิโรนิมัสในเมืองนะครับผมนะก็อัปเดตเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าอัปเดตรอบนี้ครับผมนะก็ยังอยู่ในแผนการที่พวกเราวางไว้นะครับนะ ในส่วนของแท็กนะครับผมนะตัวละครครับผมหลักๆเลยนะก็อย่างที่เห็นครับก็จะมีข้อมูลครับผมของตัวซาสึกิกับเจียกินะครับผมแล้วก็ตู้พิเศษครับผมตู้ของมาโคโตะนะครับผมแล้วก็อาโกะชุดเดทนะ ก็ต้องบอกว่าทุกตัวละครนะครับผมนะถือว่าน่ารักและก็น่าสะสมหมดเลยครับโดยเฉพาะตัวของอาโกะชุดเดรสนะครับผมนะชุดสวยมากครับนะ และก็เช่นเดียวกันครับผมนะกิจกรรมนะครับผมรอบนี้ครับผมนะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับผมบทเพลงนะครับผมนะเหล่าเด็กสาวยามค่ำคืนครับนะซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะมีการแจกเศษตัวของน้องอิบุกิด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าเอาไปทำการครับผมนะใครไม่มีอิบุกิบ้างครับผมนะก็แนะนำครับผมรีบเล่นกิจกรรมนี้เลยนะอีเวนต์นี้ค่อนข้างจะถือว่านานอยู่แล้วก็อิบุกิก็ส่งผลต่อ gameplay นะครับผมในอนาคตอยู่หลายๆคอนเทนต์นะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดครับผมนะเพิ่มเติมนะครับผมนะฟังก์ชัน Boost EXP ครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะโอ้โหเรียกว่าเซนเซมือใหม่ตอนนี้คือสบายแล้วครับนะและเช่นเดียวกันครับผมนะยังมีในส่วนของการเพิ่มในส่วนของศึกทลายปะทะครับผมความโกรธของเซตนะครับผมนะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับนะเลบอยฮิโรมัสครับผมเริ่มวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับผมแคมเปญประกาศจับ 2 เท่ามาแล้วนะครับนะพร้อมด้วยส่วนของแคมเปญด่าน hard 2 เท่านะครับนะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของข้อมูลรายละเอียดของตัวกาชาก่อนนะครับนะตู้ของซัสกิครับนะเป็นตู้กาชาตู้ทั่วไปครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 27 พฤษภาคมครับนะก็ต้องบอกว่าซัสกิมีคอนเทนต์หลักครับผมในการใช้งานในอนาคตแน่นอนครับหรือถ้าเกิดไม่ใช้ในอนาคตก็ใช้ใน arena ได้นะครับผมนะเพราะว่าตัวของซัสกิเนี่ยคือสามารถใช้งานใน arena ได้ดีอยู่นะเพราะน้องแกเป็นตัวละครที่ถนัดในส่วนของพื้นที่กลางแจ้งนะครับนะ damage ถือว่าโอเคเลยถึงดับหนึ่งเลยครับ ต่อมาครับผมนะก็คือตู้ของน้องเจียกีครับนะก็มาพร้อมกับตัวของซัสกินะครับเริ่มวันที่ 13 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับนะแน่นอนว่าตัวของน้องแกเนี่ยยังหาคอนเทนต์ใช้งานไม่ค่อยได้ แต่ความน่ารักครับผมรวมถึง L2D ที่สดใสของน้องแกก็ไม่ควรพลาดนะครับผมในส่วนของการเอามาเซตเป็นตัวละครหน้าจอนะ ตามด้วยครับผมในส่วนของตัวละคร Limited ครับผมนะตัวละคร Limited Rerun นะครับผมนะตัวละครมาคาโตะนะครับผมนะ ก็วันนี้ทำคลิปครับผมแนะนำในส่วนของการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะใครที่ยังไม่ทราบก็สามารถไปดู rerun ได้นะ ความสำคัญครับผมก็ถือว่ามีคอนเทนต์ได้ใช้งานแน่นอนครับผมในส่วนของคอนเทนต์เชเซตนะครับนะ ต่อมาครับผมตู้ของน้องอาโกะนะครับผมนะอาโกะชุดเดทครับนะก็แบบเดียวกันนะมีคอนเทนต์ที่ใช้งานครับผมก็คือคอนเทนต์ในส่วนของเซตนะครับนะซึ่งเซตก็จะโผล่มาในรอบนี้ด้วย แล้วก็ในอนาคตครับผมตัวของอาโกะก็สามารถใช้คอนเทนต์เดียวกับฮิโรริมัสได้เช่นเดียวกันนะครับนะเป็นตู้ limited ด้วยนะสวยต่างหากด้วยนะครับนะใครที่เพชรไว้ก็จัดไปครับ มาต่อครับผมในส่วนของอัปเดตครับผมในส่วนของตัวกิจกรรมกันบ้างนะครับนะแสงแห่งประกายบทเพลงของเหล่าเด็กสาวยามค่ำคืนครับก็เป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับผมนะที่ถือว่ามีคอนเทนต์แจกเพชรอยู่ค่อนข้างจะถือว่าเยอะมากนะเพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆเล่นนะครับผมในส่วนของอีเวนต์ต่างๆของน้องฮีนะนะ แน่นอนครับบอกว่าในส่วนของตัวกิจกรรมนะครับผมนะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ครับผมจนถึงวันที่ 27 นะครับนะในคอนเทนต์นี้ครับผมนะก็จะค่อยๆเล่นบทในส่วนของ story ครับผมบทต่างๆจะค่อยๆปลดล็อกทีละนิดทีละนิดออกมานะครับผมนะเราจะไม่สามารถเล่นทีเดียวรวบเดียวจบภายในวันเดียวนะเราต้องค่อยเล่นทีละบททีละบทครับผม story ก็จะค่อยๆเปิดทีละวันทีละวันออกไปนะครับ แน่นอนครับผมว่าในส่วนของ story นะแต่ quest เนี่ยเรายังสามารถเล่นได้ตามปกติได้เลยครับ ในส่วนของ quest เนี่ยก็แนะนำครับผมนะหาตัวละครครับผมนักเรียนที่ได้ในส่วนของตัวละครโบนัสเยอะๆนะครับผมนะแน่นอนว่าจะอยู่สังกัดของโรงเรียนเกเฮนากันเยอะมากก็ตามนี้เลยครับก็พยายามสะสมในส่วนของแต้มโบนัสเยอะๆนะเพราะว่าแต้มโบนัสนี้จะสามารถเอาไปแลกเศษของน้องอิบุกิในอนาคตได้ด้วยนะครับก็พยายามสะสมไปเยอะกันละกัน ในส่วนของตัวร้านค้าครับผมก็เหมือนเดิมนะก็ยังคงเน้นในส่วนของร้านค้าธีมนะครับผมนะก็คือรอบนี้เป็นธีมของเกเฮนาครับก็จัดไปเลยครับในส่วนของตัวเกเฮนาเป็นหลัก อันนี้ก็คือในส่วนของบทสำรวจพื้นที่พิเศษครับผมนะก็อย่างที่บอกไปก็คือเราจะค่อยๆทำการนะครับผมนะเคลียร์ในส่วนของตัวอีเวนต์นะครับผมนะก็คือเคลียร์ในส่วนของ story แล้วก็จะต้องมาเล่นในส่วนของบทเรียนลับนะครับผมนะของประธานกรรมการวินัยของน้องฮินะเราก็จะพาน้องแกครับผมนะไปสำรวจในส่วนของโรงเรียนเกเฮนากันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่ามีฉากเป็น 3D ครับผมสวยๆน่ารักเต็มไปหมดเลยนะ นะครับผมนะ อันนี้ก็คือในส่วนของฉากต่างๆนะครับผมน้องแกนะครับนะ มาต่อครับผมในส่วนของศึกทลายปะทะกันบ้างนะครับผมนะรอบนี้เป็นเกราะแดงครับผมนะดังนั้นชมรมนะครับผมนะขนมหวานครับผมก็ได้เวลาออกโลกอีกแล้วนะครับนะโยชิมิครับได้เวลาเซตออกมาใช้งานอีกเรียบร้อย แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของตัว raid boss นะครับผมนะฮิโรมัสครับนะรอบนี้จะโผล่มาในเบื้องนะครับผมนะดังนั้นก็ค่อยๆตีสบายๆครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 27 นะครับในส่วนของตัวกิจกรรม แน่นอนว่ารอบนี้โนโนมิซัมเมอร์ครับผมแล้วก็ตัวของโทกิครับผมนะก็จะได้เฉิดฉายณตอนนี้แล้ว โอเคนะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ใหม่ที่เข้ามาครับผมนะก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ของตัวซาสกิครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะน้องแกก็ทำการสะกดจิตครับนะแต่รู้สึกว่าน้องแกกำลังจะกดสะกดจิตตัวเองมากกว่านะครับ <laughs> หลับไปเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ตัวละครต่อไปครับผมนะก็คือตัวของน้องเจียกิครับนะก็แน่นอนว่าน้องแกก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครับผมเอามาใหม่ในรอบนี้ด้วยนะ ก็จะเป็นบิลบอร์ดครับผมของน้องแกนะครับนะ อันนี้ก็คือในส่วนของการ boost ครับผมในส่วนของ EXP ผู้เล่นใหม่นะครับนะต้องยอมรับว่าอันนี้คือทำให้ผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับนะหรือคนที่ กำลังประมาณว่าสนใจครับผมนะก็สามารถจะ up level ตัวเองครับผมให้มาไวขึ้นได้แล้วนะไม่ต้องรอคอนเทนต์แล้วนะ <laughs> ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันครับผมเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับนะก็จะมีในเรื่องของแพ็กเกจ item ใหม่ๆนะครับนะแน่นอนว่าอันนี้ก็จะเริ่มในส่วนของวันที่5 พฤษภาคมนะครับนะจะมีอัปโหลด4อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ หลักๆครับผมก็จะเป็นพวกไอเทมเกี่ยวกับของขวัญนะครับผมนะใบรายงานสมุดนะครับผมนะแล้วก็ disc ครับผมที่ใช้ในการอัพ skill ต่างๆนะแคมเปญประกาศจับ 2 เท่าครับหลักๆเลยก็จะเน้นในส่วนของการฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมนะหาไอเทมต่างๆตรงส่วนนี้แคมเปญด่าน 5 2 เท่าครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ครับผมจนถึงวันที่ 27 นะแต่ก็แนะนำว่าใครที่ยังฟาร์มอีเวนต์ไม่เสร็จก็ควรจะไปฟาร์มอีเวนต์มากกว่านะแต่ด่าน hard นี่ก็คือควรจะลงก่อนนะครับผมและหรือพลังงานเท่าไหร่ก็คงมาลุยในส่วนของตัวอีเวนต์ตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยครับผมในส่วนของอีเวนต์นะครับผม patch note รอบนี้นะครับนะยอมรับว่ายังถือว่า ยังอยู่ในการคำนวณอยู่ <laughs> รวมๆแล้วนะครับนะเพราะว่าคอนเทนต์ครับผมนะของตัวจิกิกับซัสกิครับผมนะก็มาตามคอนเทนต์ตามเวลาของเขาครับนะแล้วก็ตัวของอาโกะมาโกโตะนะครับผมนะก็ยังอยู่ในช่วงของอีเวนต์14 วันนะครับนะดังนั้นเนี่ยที่เหลือเราก็แค่สะสมครับผมเพชรนะครับนะเพื่อเอาไปใช้งานในอนาคตกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับนะก็ยอมรับว่า เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมนะก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ครับผมหลักๆก็คืออีเวนต์เดียวก็คืออีเวนต์ของเกเฮนาปาร์ตี้ดังนั้นนะครับนะก็พยายามตุ้นนะครับผมในส่วนของทรัพยากรต่างๆรวมถึงการฟาร์มอีเวนต์รอบนี้นะเพราะว่าอีเวนต์ของน้องฮินะนี่แจกเพชรค่อนข้างถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็ต้องเล่นทุกวันด้วยนะครับนะดังนั้นใครที่นะครับผมนะ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างครับผมนะผมแนะนำเลยว่าจังหวะนี้ครับผมขยันนิดนึงดีกว่านะครับนะเพื่อจะได้มีเพชรรายวันนะครับผมมาใช้งานเยอะๆนะโอเคคลิปนี้ก็มาเตือนประมาณนี้กันแล้วกันครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ